สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้น้องพึ่งพามาดูปั๊มหอยโข่ง Ebara นะ เข้าหกนิ้วออกสี่นิ้วนะคะ เป็นรุ่น IBL ของญี่ปุ่นจำได้ไหมที่น้องพึ่งเพิ่งจะเปิดตู้มาเนาะ ตัวนี้นะคะ เข้าหกออกสี่นะคะ เฮดห้าสิบสี่เมตรนะคะ ใบพัดเป็นใบพัดทองเหลือง สวยเกินไปหรือเปล่า <laughs> สวยมาก เข้าหกออกสี่นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าสเปคของตัวนี้ให้ฟังนะคะ เอ๊ะ ไผ่มันก็ช่างเนาะ สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ใครเป็นสาย Ebara ชอบ Ebara เข้ามาดูได้เลยนะคะ อืม ตัวนี้ที่พามาให้ดูเข้าหกนิ้วออกสี่นิ้วนะคะ เป็นปั๊มแรงดันสูงเลยเนาะ เป็นปั๊มที่ทำแรงดันเนาะ ถ้าเห็นที่ที่อะไรนะ ที่โพสต์ไว้ก็จะเห็นแล้วว่ามันทำแรงดันได้ถึงห้าสิบสี่เมตร เดี๋ยวพามาดูนะคะ ตัวนี้ เห็นไหมเป็นปั๊มรีดเนาะ ใบพัดใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวเทียบกับมือให้ดูนะอะ นี่คือคืบหนึ่ง <laughs> ยังไม่ ยังไม่เต็มตัว ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Ebara นะคะ รุ่น IBL นะคะ เข้าหกนิ้วออกสี่นิ้วนะ เออ ฝนจะตกแล้วที่บ้านบึงที่อื่นเป็นยังไงบ้าง สวัสดีนะคะทุกคนเข้ามาดูกันอย่างรวดเร็วเลย สงสัยจะเป็นคน เอฟ ซี Ebara กันเยอะ <laughs> สวัสดีนะคะ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูประสิทธิภาพนะคะ ตัวนี้นะ ที่เฮดห้าสิบสี่เมตรจะได้ เก้าร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมงนะคะ แต่ว่าเพิ่งไปดูกราฟมานะคะ ที่เฮดสี่สิบนะคะ จะได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็คือให้ทำดูดหกออกหกได้เลยนะ ดูดหกออกหกได้เลยนะคะ นี่ เข้าหกออกสี่นะ สวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นมือสองนะคะ ราคาที่น้องพึ่งแจ้งไว้เป็นราคามือสองนะคะ แต่ว่าเช็คซ่อมให้เรียบร้อยแล้ว สภาพมันสวยมากๆเลย ก็เลยอยากเอามาให้ดูหน่อยดูดิ ข้างในกิฟเลยเห็นไหม เช็คซ่อมอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขาตั้งก็ยังเป็นขาเดิมๆอยู่เลย เนื้อเหล็กก็เรียบเนียนมาก ไม่มีสนิมขุมเลยเนาะ พี่ๆอาจจะเห็นตอนที่น้องพึ่งโพสต์แล้วตอนแรกตอนวันที่มาเนาะ แล้วตอนนี้ก็คือทำเสร็จแล้วก็เลยพามาดูนี่นะคะ เข้าหกออกสี่นะ อ๋อ ใช้กับมอเตอร์กี่แรงใช่ไหม เผื่อจะมีคนสงสัยว่าปั๊มตัวนี้ใช้กับมอเตอร์กี่แรงนะคะ ตัวนี้ใช้กับมอเตอร์ สี่สิบ แรงหรือว่า สามสิบ กิโลวัตต์นะคะ สี่สิบ แรงหรือว่า สามสิบ กิโลวัตต์ ถ้าเครื่องยนต์ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงนะคะ เครื่องยนต์ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงขึ้นไปนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ยิ่งดีเลยนะ ถ้าใครสนใจก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ เป็นปั๊มใบพัดเดียวที่มีแรงดันสูงเนาะ ดูแลง่ายนะคะ อืม สวยมากๆเลยอ่ะ สวยมากๆ นี่นะ โอเค เดี๋ยวจะต้องเก็บแล้ว เพราะว่าฝนกำลังมานะคะ เดี๋ยวให้ดูโดยรอบอีกทีหนึ่ง ก่อนที่จะเก็บ เฮียเขาตั้งให้ตั้งแต่เช้าแล้ว แต่เพิ่ง เพิ่งจะมาถ่ายให้ นี่นะ วิ่งเดินรอบเลยให้ดู นี่สวยมาก สวยมากๆเลย โอเค ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอแล้วก็ทักมาใน ไลน์นะคะ ไลน์ ไอ ดี แอท SAKSIRI นะ โอเค